สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ วันนี้จะเป็นวันที่ออกไปปั่นวันแรกนะ ก็แอบตื่นเต้นนิดนึงว่าจะโอเคไหม วันนี้อากาศประมาณ สิบห้า องศานะคะ ไม่ได้หนาวมากอะ เอคิดว่าเพราะเราปั่นจักรยานไปไกลๆมันเหมือนแบบร่างกายอุ่น เอใส่ฮีทเทคข้างในแล้วก็เสื้อประมาณนี้เอว่าโอเคละอ๋อกินข้าวเรียบร้อย โอเคเรียบร้อย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดพิเศษของญี่ปุ่นนะคะ เป็นวันหยุดยาว สามวัน คิดว่าวันนี้วันจันทร์แล้วก็เป็นวันหยุดพิเศษอาจจะมีออเดอร์เยอะหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะ อืม นี่โทรศัพท์ก็เตรียมเรียบร้อย แต่เดี๋ยวเอจะปั่นไปที่ที่แบบมีร้านใกล้ๆหน่อยดีกว่าค่ะ ถ้าเราค่อยเปิดเนาะ อืม เอพกที่ชาร์จ อ่า สำรองมาด้วย เพราะว่าโทรศัพท์มันก็แบตไม่ค่อยดีแล้ว ตามเอไปดูวิวบ้านเมืองญี่ปุ่น แล้วก็ไป Uber พร้อมกันเลยค่ะ ไป อิเตกิมัสนะ
はい、いってらっしゃい。
โอเค เริ่มเลย โอ้ ทุกคน โกโปรมันอยู่ที่คอนะ มันโอเคปะเนี่ย ลองใช้ครั้งแรกด้วย จริงๆ สุกิยาร้านนี้มันก็จะมีออเดอร์นะคะ แต่ว่าไม่ร้องอะไรเลย ยังไม่มีคนสั่ง ไม่มีแดดเลยอ่ะ งงมากจ้า เหมือนฝนจะตก แต่แอปพลิเคชันบอกว่าฝนไม่ตกนะ ออเดอร์ของจักรยานนะคะ กับออเดอร์มอเตอร์ไซค์จะไม่เหมือนกันนะ ระยะทางความใกล้ไกลอะค่ะ อืม ตอนนี้ประมาณ น่าจะสิบห้าองศา ยังไม่มีออเดอร์เลย เอไลน์ไปบอกครอบครัวค่ะ บอกบีบอกแม่ แล้วก็บอกเกดน้องจาว่าวันนี้เอออกมา Uber นะ ก็ได้กำลังใจจากแม่น้อง แล้วก็เพื่อนๆดีใจมากเลย สู้ๆ เสียงรถพยาบาลมา โอ้ Kyoto City เออยู่ Kyoto City นะคะ Kyoto City รถพยาบาลขอไปก่อน นี่ไฟเขียวแล้วไป เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปในเมืองแล้ว ตอนนี้เข้ามาในเมืองนิดหน่อยนะ แต่ก็ยังไม่มีออเดอร์ เดี๋ยวปั่นเข้าไปอีก หรือว่าวันนี้วันหยุดคนตื่นสาย <laughs> เอจะกังวลแบบเมนูที่มันเป็นน้ำมากกว่า กว่าเอจะหาบ้านเจอน้ำจะโอเคเปล่า ทุกคนตื่นเต้นมากอ่ะ โอ้ยแม่ไลน์มาแม่ไลน์มา ออเดอร์แรกได้แล้วนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นข้าวหมูทอด แล้วก็เอดูจาก อ่า นับจากไฟจราจรน่ะ ก็คือไปสามไฟจราจรแล้วก็เลี้ยวขวา เขาบอกว่าเอต้องไปประมาณในห้านาทีนะคะ เดี๋ยวเอต้องรีบไป อันนี้คือไฟจราจรหนึ่งใช่ปะ แล้วก็นับไปอีกสาม โอเค ออเดอร์แรกในชีวิตค่ะทุกคน อันนี้เราไปรับที่ร้านก่อนนะ เฮ้ย โอ้ย ในเมืองมันก็จะคนเยอะอ่ะ ต้องระวังคนกับระวังจักรยาน
運賃は降りる際にお払いください。
โอเค นะคะ โอเค เดี๋ยวดูรถก่อน ไฟจราจร เราผ่านไปแล้วหนึ่งนะ เหลืออีกสองไฟจราจร ไฟจราจรนี้รถเมล์ ไป ไฟจราจร อันนี้ไฟจราจรที่สองนะคะ แล้วก็เหลืออีกไฟจราจรหนึ่ง เลี้ยว อะไรอะ เลี้ยวขวา แต่แผนที่ในโทรศัพท์มันหมุนไปหมุนมามากเลยอะ ดูไม่เก่ง โอ้ย ช้าจัง เดี๋ยวเป็นอันแรกช้า เอ๊ะ ไม่แน่ใจว่าใน GoPro ทุกคนเห็นไหมนะคะ แต่ว่ามันบอกให้เลี้ยวทางนี้แล้วก็เข้าไปในซอยนั้นนะคะ นะ โอเค โอเค <laughs> ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใน ในแอปบอกว่าใกล้ถึงแล้ว มันคือในซอยอะไรก็ไม่รู้ที่เอ็มไม่เคยมาเลยนะคะ นี่เนี่ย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 こんにちは。 Uber Eats です。 Uber Eats です。
ウーバーイーツ、はい。
はい。
あ、ウーバーイーツ、はい。
はい。
これです。
はい。ろくなな。
何番ですか？
あー、ろくななにさんビー。
にさんビー。はい。
はい。
じゃあこれです。お願いします。
ありがとうございます。อ๋อเงตอนนี้นะคะ เขาจะบอกว่าบ้านลูกค้าอยู่ที่ไหน ตรงสีแดง นี้ โอเค ไป ไปกัน <laughs> เรายังอยู่แถวแถวไซอินนะ คิดว่าไม่น่าจะห้า ไม่เกินห้านาทีค่ะ ในแผนที่ก็บอกว่าให้ตรงตรงไป ตรงตรงไป <laughs> โอ้ย เอ้ย อันนี้มันแถวบ้านคุณย่าทากะนี่น่ะ ใช่ นี่บ้านทาย่าทากะค่ะ โย่ เนี่ยร้านอาหารอินเดียเนี้ยอร่อยมากเลยชอบ เนี่ยร้านเนี้ยชอบชอบเปิดด้วยโอ้ยอยากกิน รีบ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  คือเราไม่รู้นะว่าได้เงินเท่าไหร่เรายังไม่รู้ เราจะรู้ตอนส่งลูกค้าแล้ว เมื่อกี้เอขึ้นไปส่งลูกค้าแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากดถูกใจ แล้วก็เลื่อนตรงนี้ เฮ้ย ออเดอร์ที่สองมาเลยนะคะ เจ็ดนาที อ่ะ รับรับรับ โอ้ย ที่ไหน โอ้ย ที่ไหน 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 อ่ะ โอเค โอเค ทุกคน เดี๋ยวเอขอดูก่อนนะ แล้วก็แบตโทรศัพท์ตอนนี้เหลือยี่สิบเว้ย คือแบบออเดอร์เดียวก็แบตหมดแล้วอะ โอเคนะ เดี๋ยวเอไปจัดการตัวเองแป๊บนึงนะคะ โอเค ออเดอร์หนึ่งเสร็จแล้ว แล้วตอนนี้เอก็ดูแผนที่แล้วนะคะว่า เอจะต้องกลับไปแถวแถวบ้านนะทุกคน เนี่ย ประมาณ ประมาณห้านาทีอาจจะถึงถ้าเอปั่นแบบรวดเร็ว แล้วก็เมื่อกี้เอได้ อะไรอะ สามร้อยห้าสิบเยนค่ะ สามร้อยห้าสิบเยนก็ประมาณ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเท่าไหร่ดีอะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ออเดอร์แรกในชีวิตเอได้เงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ถึงแล้วนะคะ เป็นร้านราเมงไก่ที่คนรอเยอะ มีคนแอบมองด้วยอ่ะ Uber Eats Uber Eats อ่ะ ให้ ตอนนี้เราจะไปส่งออเดอร์ที่สองนะ เป็นโซบะ โซบะห้าเซตค่ะ แล้วก็ คือเมื่อกี้ที่เอรับออเดอร์แรกอะไปกว่าไปไกลกว่านั้นอีกนะคะ เท่ากับว่าแบบไกลกว่าเดิมสองเท่าอะเราต้องย้อนกลับไปทางไซอินนั้น โอเคเอเจอบ้านลูกค้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเอขอตัวไปส่งอาหารก่อนนะ โอ้ย ทุกคนเอขึ้นไปส่งมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเป็นคุณแม่คุณแม่หน่อย แล้วเขาก็บอกเอว่ากัมบาเตะคุดาไซด้วยนะ น่ารักมากเลย คิดว่าไม่ค่อยเห็น Uber ผู้หญิงมั้ง แล้วตอนนี้เอกดออเดอร์ที่สามแล้วนะคะ จากที่นี่แค่หนึ่งนาทีเป็นร้านพิซซ่านะ เดี๋ยวเราไปกัน แค่หนึ่งนาทีเองค่ะถึงละ โอเค งั้นเอขอตัวไปรับพิซซ่าก่อนนะ ร้านไหนวะเนี่ย อ๋อ ร้านนี้ ร้านนี้ วันนี้วันพิเศษคนเยอะมาก วันนี้จะ Uber Eats ですให้พอทุกคนปะไปส่งกัน เดี๋ยวเอขอดูก่อนนะส่งที่ไหน โอเค เลื่อนดูส่งที่ไหน ไปเลยลมแรงทุกคนลมแรงไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปส่งพิซซ่านะ ตอนนี้เอได้เงินทั้งหมดประมาณแปดร้อยกว่าเยนค่ะ แปดร้อยก็คือสองร้อย สองร้อยกว่าบาทอะ <laughs> ถ้าเสร็จออเดอร์นี้เออาจจะได้เงินประมาณสามร้อยบาทนะคะ ก็เท่ากับว่าประมาณชั่วโมงครึ่งได้เงินสามร้อยบาทนะ ชั่วโมงครึ่งสามร้อยบาทจ้ะตลกมากเลยเขาเรียกแบบคนทำ Uber ว่า Uber ซัง Uber ซัง <laughs> น่ารักนะ Uber ซัง ขึ้นมาตรงนี้มันเหมือนขึ้นเขาเลยอ่ะ รู้สึกว่าใช้พลังงานขาเยอะมากตอนนี้เนี่ยใกล้ถึงบ้านลูกค้า พิซซ่าแล้วนะตืดตืดโอ้ยอ่ะทุกคนดูดิ คือต้องหาว่าบ้านหลังไหนอ่ะ มันสนุกตรงนี้ใช่ไหม ในในแผนที่แยกนี้ แยกนี้ แยกนี้เลี้ยว โอเค งั้นเอขอตัวไปส่งของก่อนนะคะ ออเดอร์มา อันนี้ออเดอร์ที่สี่บูตะกอริล่า <laughs> ร้านบูตะทงคัตสึนะคะ ร้านไก่ทอด โอเค งั้นเดี๋ยวเอไปก่อนนะ ออเดอร์ที่สี่มาแล้วจ้า ไปกันปะ ถนนนี้สวยไหม สวยนิดหน่อย ตรงไปอย่างเดียวเลยจ้า ใกล้ถึงแล้วนะ น่าจะแยกใหญ่ข้างหน้า เดี๋ยวขอดูรถนะ โอ๊ย เมื่อกี้ผ่านร้านขนมปัง หอม <laughs> กล้องสั่นๆป่ะ Uber Eats です Uber Eats ですはい
お願いします。
ございますโอ้ย ขึ้นเขาจ้า ขึ้นเขาลงมาเถอะค่ะอุ๊บตอนนี้เมื่อกี้ได้พันสองร้อยเยนก็ประมาณเกือบสี่ร้อยบาทแล้วนะ เออะตั้งเป้าว่าวันละสัก สองพันถึงสามพันเยนเนี่ยก็โอเคแล้วค่ะ และซื้อน้ำนะคะ นี่ซื้อ จัสมินทีหนึ่งร้อยเยนสามสิบบาท เฮ้ย เมื่อกี้ที่โทรศัพท์อ่ะ มันขึ้นมาว่าเออะได้ที แล้วเอก็เอามาซื้อน้ำอันนี้ได้พอดี ก็เหมือนน้ำนี้ได้จากลูกค้าให้ทิปนะคะ อาริกาโต ออเดอร์หนึ่งนาที ร้านเดิมค่ะทุกคน เอได้ร้านเดิม เดี๋ยวเอต้องกลับไปร้านหมูทอดเมื่อกี้ เย้ <laughs> ปั่นมากลับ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  เมื่อกี้ผ่านร้านหมูทอดมาแล้ว เดี๋ยวกลับไปร้านหมูเมื่อกี้อีกค่ะ เย่ <laughs> สนุกไหมนี่จะได้กลับบ้านไหมเนี่ย วนไปทางเดิม ใบไม้ ใบแปะกล้วยร่วงเต็มเลย โอ้ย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 แอปพลิเคชันบอกว่าในหนึ่งนาทีต้องถึง ถึงไหมเนี่ย รอดูรถ ร้านเดิมนะคะ ร้านต่อจากเมื่อกี้เลย
はい、ありがとうございます。
はいますありがとうございますก็หาที่อยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใส่กระเป๋าก่อน โอเค เฮ้ย รู้สึกแบบตรงนี้ถนนสวยอ่ะ รอนะ ออเดอร์ที่เท่าไหร่ลืม <laughs> น่าจะห้าไหมคะ ตอนนี้เออ่ะได้เท่าไหร่อะดูก่อน ประมาณพันหกร้อยกว่า วันนี้เออยากได้สักสามพันเยนนะ แต่ไม่รู้จะได้เปล่า <laughs> เริ่มสนุก มันอากาศไม่ร้อนด้วยแหละ ปั่นสนุกใช่ แต่ว่าตลกไหม ครั้งแรกได้ร้าน ร้านเดิมสองครั้ง ติดกันด้วย เออ เนาะ โอ้ฮอกไคเตะที่ร้านใกล้ๆร้านอาหารไทย แต่ไม่ใช่ร้านอาหารไทยนะ โอเค งั้นเอไปก่อนนะคะ ได้ออเดอร์ต่อไปแล้ว โอเค ถึงแล้วค่ะ เป็นร้านขายข้าวเบนโตะอะ ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ ร้านเบนโตะจ้า โอเค งั้นเดี๋ยวเอเข้าไปก่อนนะ นี่ ใครดูตอนนี้หิวหรือยัง <laughs> โอเคนะ ห้าหกสี่ ให้ Uber Eats です ให้
番号お願いします。
โรกุให้
あ、はい、ありがとうございます。
ซามาไฮมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ สี่โมงครึ่งนะ ก็หิวข้าวเที่ยง เป็นข้าวเที่ยงข้าวเย็นไปเลยแล้วกันนะคะ ก็ซื้อเนื้อย่างมาแบ่งกับทากะคนละครึ่ง มันเป็นเนื้อย่างรสหมูปิ้งที่น่าอร่อยมากๆเลยนะคะก็
ありがとうな。うん。
กินข้าวด้วยกันกับทากะแล้วก็นัดจังโอ้ดีใจดีใจแม่ละ
うん。はいはいはい。えちゃん、
โอ้โห
ซื้อเนื้อดีมากได้เท่าไหร่หรอ
หืม
ซื้อเนื้อดีมากได้เท่าไหร่หรอวันนี้
เนื้อหนึ่งพันหนึ่งร้อยเยนวันเนี้ย
อืม อืม
ทากะไอจังไป Uber ได้
อืม
ห้าพันหนึ่งร้อยเยน ขึ้นราคาเงินตรงนี้
เอ๊ะ
เจ๊ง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 ทากะเอจังเก่งไหม
อะไรเพนจัง
ไม่ใช่ เออยากจะบอกทุกคนว่า
อืม
คือลูกค้าค่ะเขาสามารถรู้ได้ว่า
いただきます。อืม
เราอ่ะเป็นผู้หญิง
อืม
แล้วก็เป็นคนต่างชาติอะไรเงี้ย
อืม
คือเขาเห็นรูปโปรไฟล์ที่เอสมัครนะคะ
อืม
ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้ว่า
อืม
ว่าคนที่ส่งอะคือใครอะไรเงี้ย
อืม
เอว่าเขารู้ว่าแบบ Uber ผู้หญิงอะไรเงี้ย เอได้ทิปอะแค่ทิปเฉยๆนะ วันนี้เอได้หนึ่งพันสามร้อยกว่าเยนนะคะ
เอ๊ะ
มันเกือบสี่ร้อยบาทอะแค่ทิปเฉยๆนะ
อืม
คือในสิบครั้งอะเอได้ทิปได้ทิปสามครั้งก็เท่ากับว่าเฮ้ยดีอะมันดีมากเลยค่ะ
僕はいがむなんじゃいろ。
อืม คือจริงๆเอไม่ได้เอไม่ได้ปั่นได้ห้าพันหรอกค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวทิปก็ประมาณพันสามแหละ
อืมของผมก็คือกัน
เออคือแบบ คนญี่ปุ่นใจดี มีคนนึงให้หนึ่งพันเยนเกือบสามร้อยบาทเลยอะคือ
すごっ
คือสั่งเบนโตะแต่ตัวเองให้ทิปแบบแพงมากอะ
すごっ
ดีใจมากค่ะ
รวยจัง
อืม ก็เลยวันนี้เอสนุกมากๆเลยนะคะ เอได้เงิน
อืม
รายได้ของวันนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือห้า ห้าพันหนึ่งร้อยเยนอะ
เอจัง
อืม
ไปปุ่นนี้ด้วยไหมครับ
พรุ่งนี้ก็อยากไปแต่ว่ารู้สึกเจ็บก้นมากเลยปั่นจักรยาน
อืม うん
สนุกมากๆเลยค่ะ เอหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปวิดีโอ Uber แม่บ้านญี่ปุ่นนะ
うんうんうん
เอต้องขอโทษด้วยนะคะ คือว่าแบตเตอรี่มันหมด
うん
เดี๋ยววันหลังเอชาร์จแบตไปสองก้อนแล้วกัน
โอ้
แต่วันนี้แบตมันหมดอะ เอเลยอาจจะถ่ายไม่ถึงตอนจบ ก็คือมาจบเป็นอาหารที่บ้านนะคะ
うん
ถ้ายังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะ
ขอบคุณครับ
อาจัง เนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเสร็จต้องพานาโตไปเดินเล่นอีก
อืม
ต่อเนาะ ก็เท่ากับว่าแม่จะผอมเร็วๆนี้แหละนะจัง
ครับโอเคนะเรียนนะ
โอเค โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่ติดตามเอจังนะ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้เรา Omiyage JAPAN ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะนะจ๊ะไม่ได้ฮะวันเย็นนุย
สวัสดีครับ いただきますสวัสดีครับ
เอ้ย